สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็ตัดเครือกล้วยตรงนี้มันหล่นลงมาแล้วเมื่อกี้นี้ นะครับพอตัดมาแล้วก็ หวีที่แล้วก็หวีเนี้ย ลุงดำก็ไม่เอาออก แล้วเอากล้วยสุกเข้าไปในกรงด้วยนะ เวลานกเข้าไปมันวิ่งไปวิ่งมามันหิว มันจะกินเนื้อกล้วยกล้วยตรงนี้มันจะมีน้ำนะครับเขาจะไม่ตายนะครับ สิ่งสำคัญก็คือความร้อนนะ ลุงดำก็ลืมไปอันนี้ผ้าที่ลุงดำมา มานี้คือ เอาไว้ปกไม่ให้เขาเนี่ย ให้เขาเย็นๆหน่อยก็ได้อะฝั่งนี้ ตากไว้ให้ ถ้าเราไม่มีผ้าตัวนี้นะให้เขาเวลาเขาเข้าไปอยู่ในนู้นมันจะร้อน เขาดิ้นแล้วเขาจะตายนะ ทีนี้เรากันไว้ตรงนี้นะผ้าปิดนี่บ้านเรานกมันเห็นอยู่แล้วแถวนี้เป็นบ้านคนมันไม่กลัวผ้าหรอกมันเห็น แต่ถ้าเป็นเราไปดักที่ ป่าไม้หรืออะไรอะใบแจงใบอะไรที่มันไม่ค่อย <coughs> ว่า แก่แล้วก็อย่างนี้แหละ เออ ตอนเราไปดักที่ป่าน่ะพยายามเอาใบมะขามใบแจงที่มันไม่ค่อยเฉาน่ะ ถ้าสมมติเอาใบที่มันเฉาไวนะเรามาสะตรงนี้ปั๊บนี่นะ และนกมาเห็นใบมันเหลืองอะไรเนี่ยมันจะไม่เข้านะเทคนิคก็คือลักษณะเอาใบแจงแบบที่ก็ต่อนกเขาเขาจะใบแจงสะ เพราะใบแจงพวกนี้มันจะอยู่นาน นะครับถ้าเราไม่เห็นก็ตระกูลต้นปาล์มก็ได้ต้นปาล์มต้นตาลอะไรเนี่ยปิดปิดหน่อยไม่ต้องใบใหญ่แล้วปิด แล้วเวลาเราตรงเนี้ย ตรงนี้ให้นกมันมากินบ้างกล้วยนะ แล้วก็ไว้ตรงนี้บ้าง การแกะกล้วยเนี่ยลุงดำจะให้แกะประมาณ หนึ่งส่วนในสี่ส่วนมีเปลือกเปลือกนี่ประมาณสี่ส่วน เราผ่าตรงนี้ประมาณหนึ่งส่วนนะ เพื่อให้กลิ่นหอมของกล้วยมันไปเตะจมูกนก จมูกนกจมูกหนู นะ หนูกระรอกกระแต นะบางทีหนูนาก็เข้า หนูท้องยาวๆท้องขาวถ้าเข้าไปแล้วก็ลอกกระแตมันจะกัดต้นนี้ตายเลย และเทคนิคเวลาเรา ดักเสร็จแล้วนี่เราจะเอานี่พลิกดูนะ นี่พลิกดูตีอย่างนี้นะ ตีอย่างเงี้ยเพื่อจะมันตีลงอย่าให้กล้วยมันไปค้ำนะ ถ้ามันกล้วยมันยื่นมาอย่างเงี้ยนี่ยื่นอย่างเงี้ย ยื่นมาอย่างเงี้ยยื่นมาเยอะเลย เวลาตีมันจะโดนกล้วยฮะมันยื่นมาเยอะจัดเนี่ยอย่างเราดักมาอย่างเงี้ย พอมามันจะโดนกล้วยมันจะไม่เข้ามันจะเปิดนะครับเนี่ย เวลาเราดักเราพูดง่ายๆมันดักแล้วทีนี้ กล้วยมันมาสมมติว่า เราวางไม่ดีนะ ลุงดำก็ยังไม่ได้เก็บกล้วยอันนี้ ดู อ้าวเราว่าเราดักแล้วนะ เสียบไว้มันเกยมาอย่างนี้นี่เกยมาอย่างนี้นี่ให้ดูนะสมมติว่ามันเกยมาอย่างนี้ เกยมานะครับ พอมันเกยมาเสร็จแล้วปั๊บทีนี้มันเกยมา เวลาตีเนี่ยเวลาตี เนี่ยเวลาตัวนี้กดไปอ่ะ ไอตัวนี้สมมติมันอยู่ตรงนี้นะอ่ะตัวใบนี้นะให้ลุงดำไปดู ตีมันจะกดดูหัวหัวกล้วยพอดีตรงนี้ นะนกมันจะไม่เข้าตรงนี้ มันจะโดนพอดีปั๊บเห็นไหม นี่พอโดนแล้วเวลาดักไฟนะ ตรงนี้โยนเข้าไปด้านในหน่อย นะแล้วเอาไอ้ตัวนี้ เกาะไปปลายให้มันหนักให้มันยาวๆส่วน ส่วนด้านในมันยาวๆนะ นี่ยาวๆเวลาตีมันจะตีสบาย พอนกจะมากินนี่มาจับนี่มันก็จะตี แต่พวกนี้นะกลไกของไอ้พวก พวกไก่พวกไก่ไม้ตัวเนี้ยมันจะอ่อนมากอ่อนมากจริงๆข้อดีของเขาก็อ่อน อ่อนมากๆและที่นกกางเขนตัวเล็กๆเราเห็นไหม สีขาวสีดำเขามากินกล้วยกินผลไม้พวกมะขามส้มขามเทศ วันนั้นลุงดำก็ดักด้วยตำลึงนะลูกตำลึงสุก มันก็มากิน อันนี้เบามากเลยครับ เบากว่าไฟแช็กที่วางไว้ไฟแช็กไม่มีน้ำนะ ใส่หน่อยเดียวขนาด อ่าเขาเรียกว่าอะไรอย่างนี้ดีกว่า ไอ้อะไรกันนะไอ้ที่หนีบเสี้ยหนีบเสี้ยนะเออหนีบเสี้ยตัวเนี้ย เดี๋ยวลุงดำจะให้ดู ไอ้ตัวเนี้ยตกลงไปในนี้นะเนี่ยตกไปเนี่ยเนี่ยตกไปในนี้นะ อ่ะตกไปในนี้ปุ๊บนี่นะมันยังเบาเบาไว้นี้ตกไปอ่ะเบามากเลย นะครับเนี่ยตกไปปุ๊บมันเอายากด้วย นะตัวนี้เบาพอใส่งี้มันยังตกได้เลย นะครับตัวนี้เสื้อเนี่ย แต่เวลาเราเอาแล้วมันต้องไปแก้ตรงนี้ แก้ตรงนี้หรือแก้ข้างหลังตรงลำบาก นี่อย่างนี้นะไม้แกะเสี้ยอย่างนี้ยังเบา วางปั๊บตกปุ๊บเลยนะครับ นะลุงดำก็มาจากตรงนี้ ตากเสื้อไว้นะครับ ตอนนี้มาก็ กล้วยก็หล่นเดี๋ยวต้องเอากล้วยที่ตัดลงมาตรงนี้นะ ที่ลุงดำให้ดูคลิปที่แล้วคลิปคลิปที่ก่อนหน้านี้ นี่ตัดกล้วยแล้วที่เห็นรังผึ้ง เหลืออีกเครือนึงเดี๋ยวเครือนี้ก็ลองมาดัก ดักเพื่อลองดูว่ามันติดดีไม่ดีนะครับ แต่จะกินนกกินหนูเนี่ย กินไก่ดีกว่า ไอ้ลุงดำก็ทดสอบทดสอบไม่ให้มัน ไอ้เนี่ย ไม่ให้มันไปกัดของที่ไร่เขาเสียหายนะ ไหลละมุดไหลอะไรเสียหายอย่างเงี้ยเออเนี่ยมัน ตรงนี้ก็ดู โอ้โหติดเยอะนะครับ เดี๋ยวลุงดำจะมาเก็บอีกที ตอนนี้ก็สายแล้ว นะตอนนี้ลุงดำก็จะมาเก็บทิ้ง ส่วนที่มันลงเลยเก็บกะ เอาไว้ก่อนนะครับ หน้านี้ก็ดีหน่อยถ้าหน้าน้ำต้องเอาขึ้นไปเลยนะ ไม่งั้นทางน้ำมันจะตัน น้ำของบ้านลุงดำไหลไปตรงนู้น เป็นร่องน้ำธรรมชาติ โอเวลาไหม โอ้โหดูดิ ขอโทษนะที่มือมันสั่นมันไหว ลุงดำใช้กล้องทำมือหนึ่งทำงานมือหนึ่งก็ถ่ายทำ นะครับ เขาเรียกว่า ยูทูบ คนจน <laughs> เอาทำไป ทำแบบ ใช่ทำเพื่อความสุขก็พอแล้วอย่าคิดเลยนะ แล้วเราก็เอานี่นี่ สิ่งที่เขาเรียกว่าฝาพัดลมที่มันเสียแล้ว มันก็มีประโยชน์บางอย่างนะครับ เอามาทำไมนี่กล้วยไข่ กล้วยเก็บใส่ เดี๋ยวไปล้าง ล้างให้นกหนูมันกิน เสียดายล้างนี้ดี นะครับ เสียดายของ ถ้ามันจมไว้นี่นกหนูไม่มากินหรอก มัน มันติดขี้ดิน มันติดขี้ดินมันก็ไม่อร่อยนะครับ นกหนูไม่กิน ล้างให้เขาหน่อย นกหนูไก่เกยก็กินได้กล้วยครับ นกหนูไก่เกยก็กิน ได้มาแล้ว โอ้โห ขนาดก้มเก็บยังเหนื่อยเลย เออ ดูแลสุขภาพหน่อยนะครับคนในอายุเหมือนลุงดำ เหนื่อยเลยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วละ ทำอะไรก็ได้ที่มีความสุขครับ บางทีถ่ายโดนเท้าบ้างอะไรก็ขอโทษนะครับ มันไม่ได้ตั้งใจ ไปโดนเอง แล้วเราก็ล้างน้ำให้สะอาดนะ <coughs> ล้างน้ำให้สะอาด ล้างน้ำไปให้สะอาด อาดเยอะๆเพื่ออะไร ล้างน้ำให้สะอาด มันจะได้ไม่เหม็นนะ มันจะได้ไม่เหม็น มันไม่ได้ไม่เหม็นพลิกด้านหน้าด้านหลังก็ นะครับพลิกให้มัน เวลามันโดนขี้ดิน ใส่กล้วยเวลานั้นก็ใส่กล้วยเยอะๆนะครับ ใส่กล้วยด้านไหนลุงดำบอกใส่กล้วยเยอะๆเดี๋ยวปิดน้ำก่อน น้ำเดี๋ยวล้างที ใส่กล้วยเยอะๆเพราะใส่กล้วยตรงไหนลุงดำบอกใส่กล้วยในตรงนี้ นี่เราใส่กล้วยตรงนี้นะ นี่ใส่กล้วยเยอะๆเหมือนใส่กล้วยลูกเดียวก็หอมลูกเดียว ใส่กล้วยสิบอันก็หอมสิบอัน เอออย่างเงี้ย ใส่เยอะๆใส่เพื่อจูงใจ จูงใจ มันจะมากินฝั่งนี้บ้างฝั่งนั้นมันก็ไม่เป็นไร สิ่งสำคัญคือให้มันลงตรงนี้ นะครับมันมาจับตรงนี้ ตรงนี้ทำเป็นไม้จับมันนะพอจับตรงนี้ เหล็กจะทิ่มตีนมันมันจะมีตรงนี้เห็นไหมปลายปลาย ผมจับตรงนี้ปั๊บมันก็กระโดดเข้านี่เลย แล้วก็ปิดปุ๊บเลยนะครับนี่เอากล้วยวางตรงนี้ ให้มันหอมเดี๋ยวมันก็มาเอง นะครับนี่มาเอง เดี๋ยวล้างล้างเสร็จแล้ว กล้วยพวกที่นี่ก็เก็บไว้ให้มันกลิ่นหอมก็วางไว้แถวๆนี้แหละครับให้มันกลิ่นหอม นะครับเดี๋ยวลุงดำก็ เอาวางไว้ให้มันอยู่กลิ่นหอมๆไป กล้วยที่เละๆอย่างนี้นะครับนี่ กล้วยเละๆอย่างนี้นะครับนี่ เทคนิคก็คือว่าอย่าไปทิ้งมัน ใส่ตรงนี้เลยครับเนี่ยใส่โคนต้นให้มันเกาะกินบ้างเห็นสนุกสบาย ให้มันอร่อยอร่อย เดี๋ยวบางตัวมันแย่งกันตรงนี้ไม่ได้มันก็ไปหา ไปหาที่เราวางไว้ นะครับนี่กล้วย กล้วยเล็กๆแล้วก็กล้วยดีๆ อย่างสมมติกล้วยดีอย่างนี้นะ เก็บไว้ก่อนไว้โล่ตอนหลัง นะใส่ถุงไว้ นะครับ ส่วนกล้วยเละๆหรือมันโดนมันกัดนิดกัดหน่อยนะเอาออกมาเลย อย่าไปทิ้งนะครับกิ่งของกล้วยตรงนี้อย่าไปทิ้ง โยนทิ้งข้างๆโคนต้นไม้ต้นนี้ก็ได้ห้อยเนี่ย ทิ้งไว้ข้างๆโคนอย่างนี้เละๆอย่างนี้เนี่ย กล้วยเละทิ้งไว้เพื่ออะไรรู้ป่ะ เพื่อมันจะช่วยการส่งกลิ่นหอมไง กลิ่นหอมล่อนกมาเวลานั่นก็บีบหน่อย บีบให้กลิ่นมันกระจายอันนี้ให้มันกินฟรีหน่อยก็หายไป นะครับนี่ ให้กลิ่นมันหอมเยอะๆเดี๋ยวมันก็เข้ามา พอมันได้กลิ่นหอมเยอะๆไอ้อย่างกล้วยที่เราเล็กๆที่ลุงดำบอกตรงนี้ อย่าไปทิ้งมันนะ นี่อย่าไปทิ้งเสียดายเอามาโยนไว้ตรงนี้ อย่างกล้วยเก่าๆอย่างนี้ กลิ่นมันเริ่มหอมแล้วเนี่ย เราก็เอามาทิ้งไว้ตรงโคนต้น เพื่อเวลานกมาจับตรงนี้นะ แถวนี้ กลิ่นหอมของกล้วยมันจะติดตานกเอ้ยไม่ใช่ติดจมูกนก ติดจมูกนกเสร็จแล้วนะ นกจะได้กลิ่นไวมากพวกผลไม้พวกนี้ กลิ่นแล้วก็จะมาเกาะตรงนี้บ้างเกาะตรงนี้บ้างเกาะกรงแล้วก็ติดปุ๊บ อันนี้กรงที่ลุงดำมาทดสอบให้ดูเฉยๆนะ ที่คนถามลุงดำว่าลองกรงไม้มาทดสอบดู นะครับบางทีกรงไม้มันดีอย่างหนึ่ง ดีคือเบาเบามากๆเลยครับ เบาเหมือนไอ้ที่เรา ตัวที่ดักนกคุ้มนกอะไรเราไปดักกรงนกเขาเบา แต่กรงเหล็กนั่นก็หนักหน่อย นะครับแต่ตรงนี้ก็คือลักษณะเบาหน่อย อ่ะ เออนี่ก็เบาหน่อย นี่ก็เปิดน้ำล้างเดี๋ยวก็ล้างอีกที นะครับนี่ คือลองดูไงลองดูลองทำ แต่สิ่งง่ายๆก็คือลักษณะอย่าให้โดนตรงนี้นะครับอย่าโดนแล้วก็อย่าให้มันแก่งไว นะครับถ้ามีใบไม้ก็ปิดตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้นกมันตายนะครับปิดไว้พอมันร้อนมันจะเข้าอยู่ในนี้ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ กรงดักนก ไม้ไผ่นะครับไม้ทั้งลูกนะครับ สวัสดีครับ